ทุกคนนี่ค่ะ ลดหัวเชื้อจุลินทรีย์ EM ไปแค่ 3 วัน 3 วันนะคะ เม็ดแบบคือสวย ปกติแล้วเม็ดมันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ เห็นเม็ดนี้ไหม เนี่ยค่ะ เม็ดแดง อันนี้คือแก่จัดนะ ไม่ใช่กุ้งแห้งนะทุกคน เนี่ย พริกขาวหอม ขาวนวลค่ะ หอม มันจะเป็นลักษณะชี้ฟ้า เนี่ย ปกติ มันจะลูกเท่านี้ แต่ท่านผู้ชมดู สวยมากเลยค่ะ เนี่ย หัวเชื้อเนี่ยคือเล็กฉีดปุ๋ยแค่หัวเชื้อนะ แล้วก็ด้านล่างเป็นดินที่ ขี้อ้อยนะคะ ใส่นานแล้ว ใส่หลายเดือนแล้วค่ะ แค่นี้แล้วก็ฉีดตัวนี้ค่ะ เนี่ย ก่อนหน้านี้ไป 3 วัน เพราะเขาให้แบบฉีดทุก 3 วันนะ ถ้าใครขยันนะ หรืออย่างน้อยเดือนละ 2 ครั้งนะคะ 15 วันทีก็ได้ แล้ววันนี้เดี๋ยวเล็กจะมารดอีก แล้วก็รดรอบๆนี้ด้วยนะ แตกยอดใหม่ ฝรั่งค่ะ เนี่ยมาดูพริก อู้สวย สวยค่ะ เนี่ย สวย เห็นผลจริงค่ะท่านผู้ชม เนี่ยถ้าใบไหนแก่มันก็จะเหลือง แต่คือออกดอกแล้วติดลูก วันนั้นมีดอกนะคะ อันนี้คือติดเม็ดเยอะมาก เนี่ย อ่ะ วิธี ที่เล็กใส่แค่ EM นะทุกคน เป็นจุลินทรีย์ดี ตัวนี้เร่งการเจริญเติบโตแล้วก็ ช่วยบำรุงดินด้วยนะคะ ตัวนี้นะ อ่ะ วันนี้ หนึ่งบัว หนึ่งบัวเดี๋ยวจะ ใส่ให้ดูนะคะ เล็กจะกะเอานะทุกคน เพราะว่าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ประมาณนี้ หอมมากเลยค่ะ หอมแบบเปรี้ยวๆ จากนั้นเราก็ใช้ ไม้คน ลูกทุ่งมากเลย ตอนนี้อยู่สวน คนให้เข้ากันนะคะ เราก็ลดค่ะ คือจะใช้ฟอกกี้ก็ได้ ใครที่แบบสะดวกก็ใช้ฟอกกี้ เพราะถ้าใช้บัวมันจะหนักนะ แต่ว่าเล็กชอบ มันรดได้แบบ เร็วดีทั่วถึง วันนี้จะเก็บเม็ดนะคะ พริกต้นนี้ขยายพันธุ์ได้ ดกมาก ใครขยันฉีดทุก 3 วันนะ จุลินทรีย์ EM Extra เป็นจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพนะคะ อ่ะ มะละกอต้นนี้ เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้ก็ฝรั่ง ต้นนี้สูงละ อันนี้ละมุดค่ะ โอเค ทำตามนี้นะทุกคน เนี่ยสะดวกมากเลย พริก อุ้ย ถ้ามันขึ้นมาเนี่ยนะคะ จะดกมากๆเลยทุกคน ต้นเดียว เนี่ย ติดทุกกิ่ง จนเอ็น เม็ดสวยสมบูรณ์มากเลยค่ะ จนเอ็น วันนี้จะเก็บ วันนี้จะเก็บแล้วนะคะ เนี่ย ก็คิดดูเม็ดที่มันออกก่อนหน้านี้ มันจะไม่ยาวนะ เนี่ย มันไม่ยาวนะทุกคน เนี่ย แต่อันนี้มันยาว มันสวย เห็นผลดีมากเลย เล็กชอบ สะดวกด้วย มันจะได้กลิ่นแบบหอมๆเปรี้ยวๆนะคะ เนี่ย ต้นเดียว ต้นเดียว เนี่ย ใช้เลย เดี๋ยวเล็กให้ดูชัดๆนะคะ ไปหาซื้อได้ตามร้านพวกเกษตรทั่วไปนะทุกคน ร้านขายของชำก็มี เพราะตัวนี้เล็กจะแบบว่าเห็นเยอะนะคะ EM Extra นะ หัวเชื้อจุลินทรีย์กลุ่มพิเศษดินดีน้ำดีเพื่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตัวนี้ใช้ได้หลายอย่างนะ คือมีติดบ้านไว้ทุกครัวเรือนเล็กบอกเลยมันเป็นจุลินทรีย์ดีนะคะ แต่เวลาขยายอ่ะ ขยายแล้วอ่ะ คือเอาไปขยายได้ อันนี้คือ 1 ลิตรเนาะ มี 5 ลิตรด้วยนะคะ มี 5 ลิตร มี 10 ลิตร คือซื้อไว้เลยติดบ้าน คือมันใช้ได้หลายอย่าง ด้านสัตว์ก็ได้นะคะ ให้สัตว์กิน แล้วก็อาบน้ำให้น้องหมา ไล่เห็บหมัดนะ แล้วก็พวกเชื้อรากากเกลื่อน แล้วก็ใช้ถูบ้าน ใส่ 1 ฝานะทุกคน มันเป็นจุลินทรีย์สิ่งมีชีวิตเล็กๆใช่ไหม จุลินทรีย์ดีอะค่ะ ใส่ 1 ฝาลงไปในน้ำถูบ้านนะคะ ผสมกับน้ำยาถูพื้น ตัวนี้จะช่วยไล่มดไล่แมลง คือพวกเชื้อโรคเชื้อราต่างๆอ่ะ คือมันไล่ได้กำจัดได้มันสะอาดนะคะ สะอาดมดก็ไม่มีนะ เนี่ย แล้วก็ล้างคอกสัตว์เนาะ แล้วก็ใส่อะไรอะไอ้แหนแดงอะค่ะ สวย ตัวนี้มันไล่แมลงได้ด้วยนะคะ คือสังเกตดูว่าเราจริงๆแมลงมันต้องมากวนนะทุกคน พริกปกติมันไม่รอดนะคะ หน้าฝนมันยากมากเลย อันนี้มันขยายสวยมันแข็งแรงเนาะ รดทุก 3 วัน ฉีดพ่นทุก 3 วันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เล็กก็ขอลาไปแล้วเอาผลของการใช้ให้ดูนะคะ ว่ามันดีอย่างไรเนาะอย่าลืมนะคะ ไปหามาไว้ติดบ้าน มีประโยชน์มาก นี่ยังเล่าไม่จบนะ ประโยชน์ของหัวเชื้อ EM Extra นะคะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ